ผมไม่อยากให้บริษัทคุณต้องเดือดร้อน ตอนเนี้ยมันไม่มีทางรอดแล้วจริงๆ พวกเขากำลังจะฟ้องผม
นี่คุณเห็นว่าฉันเป็นคนยังไงอะ ฉันช่วยคุณคิดหาทางออกได้นะ
มันไม่มีทางออกแล้วจริงๆ เงินน่ะผมก็ยืมคนอื่นหมดแล้ว รถผมก็ขายไปแล้ว ตอนเนี้ยติดหนี้ตั้งห้าแสน
ฉันว่า ถ้าเราไม่ไหวจริงๆอะ เราขายบ้านนี้กันเถอะ
ตอง เราขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะ ถ้าขายบ้านไปอ่ะครอบครัวเราต้องพังแน่ๆ ตองไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง คุณไมค์ครับ เรื่องเงินน่ะ ผมขอผ่อนได้ไหมครับ ผมจะพยายามหาเงินมาเพิ่มให้เองครับ
เดี๋ยวนะคะ ต้องผ่อนต้องหาเพิ่มอะไรกันอีกเหรอคะ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ฉันได้รับคืนหมดแล้วนะคะ นี่ไงคะ เอกสาร คุณลองดูก่อนก็ได้นะคะ
ใครเป็นคนจ่ายให้ผมล่ะครับ
อืม เห็นว่าเป็นหญิงชราคนนึงค่ะ
หญิงชรา ตอง คุณไมค์เขาบอกว่ามีคนจ่ายหนี้ให้เราแล้วนะ
อะไรนะคะ ใครอะคะ ใครเป็นคนจ่ายหนี้ให้เรา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คุณไมค์เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
ผู้หญิงแก่ หรือว่าจะเป็นแม่คะ
จะเป็นแม่ได้ยังไง แม่ไม่รู้เรื่องบริษัทของเรานะ แถมแม่เนี่ยไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
แล้วถ้ามันเป็นแม่จริงๆล่ะคะ
งั้นเราไปหาแม่กันดีกว่า แม่ครับ แม่เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ แม่
นี่พวกคุณเป็นใครเนี่ย
นี่บ้านแม่ผมนะครับ แล้วแม่ผมล่ะ
บ้านหลังนี้มีคนขายผมแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนเอง
ขายไปแล้วเหรอครับ แล้วแม่ผมอยู่ที่ไหนอะ
แล้วผมจะไปรู้ได้ไงเนี่ย
เอ้า เอ้ย ฮัลโหลครับแม่แม่อยู่ไหนครับ
แม่ก็อยู่บ้านไงล่ะลูก
แต่ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านแม่นะครับ เอ้า แม่ตัดสายไปเฉยเลยอะ
เอ้า
ผมว่าแม่ต้องปิดบังอะไรเราสักอย่างแน่เลย งั้นเราแยกกันหาแม่ดีกว่า
ก็ดีค่ะงั้นฉันไปทางนี้นะคะ
โอเค
นี่แม่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยหามาตั้งหลายซอยแล้วก็ไม่เจอเลยอะ ฮัลโหลค่ะป้าฟ้า ป้าฟ้าคะป้าเห็นแม่นิดบ้างไหมอะคะ
ไม่เห็นนะจ๊ะ
อ๋อเหรอคะงั้นขอบคุณค่ะ จริงสิลุง รับสิคะลุง ฮัลโหลค่ะลุงคือพอดีตองอยากจะถามลุงว่า ลุงเห็นแม่นิดบ้างไหมอะคะ
ไม่เห็นเลยนะลูก
อ้าวเหรอคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ โหแม่ นี่แม่ไปไหนคะเนี่ย
แม่ไปไหนของแม่นะ เราก็หาตั้งหลายซอยแล้วอะ
นั่นมันแม่นี่ ฮัลโหลคุณคุณอยู่ไหนอ่ะคุณรีบมาเลยนะฉันเจอแม่แล้ว โอเค
แม่ครับ ทำไมแม่ขายบ้านแล้วไม่บอกผมล่ะครับ แม่ขายบ้านทำไมครับทรัพย์สินอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่พ่อให้แม่นะครับ ถึงถ้าแม่ขายบ้านน่ะแม่ก็ต้องมาอยู่กับผมนะ
ปอนไม่เป็นอะไรหรอกลูก ตองแม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะพ่อของแกมันตายเร็วเกินไป แม่เองก็ไม่มีความสามารถอะไรเลย พ่อของแกก็ไม่ได้ทิ้งเงินทองไว้ให้ลูกๆเลย และวันนั้น แม่ไปบ้านของพวกแกพอดี แม่ก็ได้ยินพวกแกคุยกัน ว่าตอนนี้แกสองคนก็ลำบากมาก แม่ก็เลยตัดสินใจ ขายบ้าน เพื่อที่มาช่วยให้พวกแกผ่านวิกฤตตรงนั้นไปให้ได้ แม่เองก็อายุมากแล้วอยู่ที่ไหนก็เหมือนเหมือนกันล่ะลูก ขอแค่ให้พวกแก มีความสุขแม่ก็สบายใจแล้วลูก ตอง ปอนลุกขึ้นเถอะลูก
ผมขอบคุณนะครับแม่ ที่แม่คอยช่วยเหลือผมทำให้ผมมีชีวิตได้
งั้น เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เราสองคนรับแม่กลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน แล้วตองจะเป็นคนดูแลแม่เองค่ะ
ขอบคุณนะตอง
แม่คะ เรากลับบ้านกันนะคะ กลับไปอยู่บ้านของเรา ไปอยู่ด้วยกันค่ะแม่
จ้าลูก
กลับบ้านกันครับแม่ ไม่มีความรักไหนยิ่งใหญ่เท่ากับความรักในครอบครัว